สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Q&A rov part ที่ 139 ก่อนอื่นขอฝาก playlist แล้วก็ถ้าหากใครอยากถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาได้เลยในชุมชน พี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะครับ ไปเราไปเริ่มที่คำถามแรกของวันนี้กัน ถ้าอาธนอเผ่าอื่นๆ ที่ไม่ใช่มนุษย์สูญพันธุ์หมด เช่นเทพปีศาจเอลฟ์เหลือแค่มนุษย์เท่านั้น ข้อ 1 คิดว่าดินแดนอาธนอจากนี้จะเป็นอย่างไรคำถามนี้เหมือนพี่เคยตอบแล้วนะ ก็จะตอบคล้ายๆเดิมก็คือ มันก็ไม่ได้ต่างจากโลกมนุษย์เราครับที่แต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรมาก แล้วก็จะสู้กันด้วยเทคโนโลยีปัญญาเศรษฐกิจแล้วก็อาวุธ ซึ่งโลกอาธนอที่น้องบอกเนี่ยพี่คิดว่ามันจะแบ่งความสามารถพิเศษของมนุษย์แล้วก็เป็นจุดเด่นต่างกันเลย เช่น มนุษย์บางพวกเก่งการทำอาวุธ เช่น กลุ่มสหพันธรัฐอิสระที่เป็น carry เยอะๆ ก็จะเก่งอาวุธ หรือว่ามนุษย์ที่มีวัฒนธรรมที่ยาวนาน ก็เช่น อาณาจักรมังกร หรือแม้แต่อาณาจักรออกคาหรือนอร์แมนก็จะเป็นแบบยุคเก่าๆกว่านั้นหน่อยอะไรเงี้ยก็จะ blend กันได้ สรุปก็คือโลกอาธนอก็เหมือนโลกเรานี่แหละที่มนุษย์แต่ละคนแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีความพิเศษมีข้อเด่นข้อด้อยต่างกันคำถามข้อต่อไปใครจะเป็นตัวร้ายหลักที่ก่อความวุ่นวายถ้ามองตอนนี้นะก็เอาตัวร้ายเดิมก็ได้นะเช่น Shadow Hand หรือว่า Night Nest ที่เขาเนี่ยเป็น base ตัวร้ายอยู่แล้วเว้ยวุ่นวายอยู่แล้ว แล้วถ้าหากในโลกอัธนอที่ไม่มีเทพไม่มีปีศาจที่มา rebalance อะไรเลยเนี่ยคนกลุ่มนี้จะโคตรน่ากลัวเพราะว่าเขาเนี่ยดันไปใช้มนต์ดำได้เหมือนโรลิออนอิกกี้อย่างเงี้ยความวุ่นวายระดับปีศาจเหมือนวอลคาร์จะหายไปล็อกไฮจะหายไปแต่ว่าโรลิออนอิกกี้จะเข้ามาแทนคิวเลนที่น่ากลัวจะเข้ามาแทน Shadow Hand คำถามข้อต่อไปแล้วใครจะมาทำหน้าที่ต่อกรกับภัยคุกคามนี้ และคิดว่าพวกเขาจะปกป้องทุกคนและกำจัดภัยคุกคามนี้สำเร็จไหมเราดูจาก ROV Comic ถ้าใครสนใจเนี่ยพี่มี playlist เข้าไปดูกันได้สนุกมากต่อจากข้อที่แล้วเลยไหนๆก็ขอเป็น base เนื้อเรื่องเดิมที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ตัวร้ายคือ Shadow Hand Night Nest ตัวดีก็คือกลุ่ม YO Bright Light Follower อะไรพวกนี้ที่แบบเดินทางต่อสู้แล้วก็หาข้อมูลหาความจริงต่างๆ ซึ่งจริงๆอ่ะตัวเกมเขา point มาอยู่แล้วนะว่า YO กับ Bright เนี่ยคือตัวหลักแล้วก็บัตอาเรียนด้วยอย่าลืมดิภัยคุกคามนี้ถามว่าเขาจะปกป้องได้ไหมก็ต้องให้คุกกี้ทำนายกันนะบอกไม่ได้ครับถ้าหากพี่บอกว่าเนี่ยเกิดแล้วแล้วเขาจะปกป้องได้ทุกอย่างมันจบมันไม่สนุกทุกคนมันต้องคอยติดตามถูกปะคำถามข้อต่อไปจากสถานการณ์สมมุติของพี่ถ้าหากความขัดแย้งนี้มันบานปลายกลายเป็นสงครามครั้งใหม่จริงคิดว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเท่ากับสงครามกับพวกปีศาจล็อกไฮไหมเราไปดูในปัจจุบันดิน้องก็จะคิดเหมือนพี่เห็นไหมมันไม่ใช่ตัวดีชนะตัวร้ายแล้วจบมันไม่สนุกมันต้องเป็นสถานการณ์ที่บานปลายเกิดสงครามอย่างเงี้ยถามว่าเสียหายเท่าสงครามพวกปีศาจไหมอาจจะเสียหายเท่าหรือมากกว่าแต่ระยะเวลาในการเกิดสงครามมันจะนานกว่าเว้ยเพราะด้วยความที่ถ้ามีพลังระดับเทพระดับปีศาจเนี่ยเขาบึ้มเดียวจบอีกฝ่ายมนุษย์เนี่ยตายเป็นหลักแสนง่ายๆใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่ากันมีชีวิตมีเลือดเนื้อเท่ากันทีนี้แหละเหลือแต่ว่าใครจะเอาอะไรมาสู้เช่นเอาเวทมนต์เอาศาสตร์มืดเอากำลังเข้าสู้ feeling ถ้าน้องไปดูหนังอะไปดูพวก Game of Thrones เลยแบบนี้มันจะ feeling นั้นเว้ยที่พี่คิดในหัวนะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอะมนุษย์เราเนี่ยก็จะเก่งแบบก้าวกระโดดขึ้นไปอีกเพราะว่ามนุษย์ในบางเผ่าที่เคยมีเวด้า control หรืออะไรแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่มีแล้วไงทีนี้เขาต้องปกป้องตัวเองดังนั้นทุกคนต้องสู้คำถามข้อต่อไปลูอี้โดนเวเรสไล่ฆ่าลูอี้จะหนียังไงและจะหนีรอดไหม อันนี้ตอบจาก base RoV Comic ที่รู้เลยนะลูอี้เนี่ยมี ability อย่างหนึ่งก็คือน้องสามารถวาร์ปได้เว้ย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่โดนไล่ฆ่าหรือแม้แต่ต้องการจะ teleport เนี่ยลูอี้ทำได้นะ เพราะจาก RoV Comic เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวลูอี้เองหลังจากที่วาร์ปเนี่ยน้องก็แบบเสียพลังชีวิตเสียพลังงานไปเยอะก็ไม่ได้ทำได้ตลอด มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากอะย้อนกลับไปที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาวอลคาร์ดยังเคยบอกเลยนะว่าพวกพลังมิติเนี่ยเป็นพลังที่แม้แต่ตัวเขาเองยังทำได้ยากแล้วดาซี่ที่เป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อยอะดันใช้ได้ง่ายอย่างเงี้ยและลูอี้เนี่ยเหมือนที่เคยบอกว่าน้องเนี่ยเป็นพลังที่ potential มากๆที่ราชินีอิลูเมียเนี่ยไป pick ไป select มาดังนั้นเนี่ยมีความหมายคำถามข้อต่อไปลิเลียนาสู้กับคิวเลนใครจะชนะเฮ้ยข้อนี้ยากอยู่นะเพราะคิวเลนเนี่ยจะเน้นแบบฟันจากด้านหลังแล้วก็สังหารในมีดเดียวใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าลิเลียนาเนี่ยแปลงร่างได้มีความแบบชวับชวบอ่ะทุกคนแล้วจากประวัติของลิเลียนาเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เดินทางเก็บเกี่ยวความรู้เคยไป train ที่เวด้ามาด้วยแล้วก็เคยเข้าร่วมสงครามครั้งแรกดังนั้นบอกเลยว่าคิวเลนอาจจะไม่ได้ได้เปรียบนะใน fight นี้เพราะลิเลียนาเนี่ยก็เก่งพอตัวอยู่เหมือนกันไม่งั้นเธอคงไม่มีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ร่างกายเนื้อของลิเลียนาเนี่ยสามารถตายสามารถทำให้สลายได้นะเว้ยแล้วความฉลาดเป็นกฎของคิวเลนเนี่ยพอมาเจอกับตัวแม่ตัวโคตรของความฉลาดอย่างลิเลียนาเนี่ยก็ไม่รู้ไงว่าคิวเลนเนี่ยจะหลอกลิเลียนาหรือมี trick ที่ทำให้ลิเลียนาเนี่ยเสียเปรียบได้หรือเปล่าคำถามข้อต่อไปถ้าลิเลียนายังอยู่ที่วิหารแห่งแสงจนถึงปัจจุบันเธอจะทำอะไรที่นั่นก็น่าจะเป็นอาจารย์นะหรือว่าอยู่กับอิกนิสที่ว่าดูแลพวกคลังหนังสือความรู้เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลิเลียนาเนี่ยชอบต้องการและเป็น passion ที่เธอเนี่ยทำอยู่ตลอดคือการเก็บเกี่ยวความรู้สังคายนาความรู้กี่พันกี่หมื่นปีที่อยู่มาก็ทำแบบนี้พี่คิดอย่างนี้นะถ้าลิเลียนายังอยู่ที่วิหารแห่งแสงเนี่ยเธอจะเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญมากๆในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เวทมนต์โบราณอะไรแบบเนี้ย คำถามข้อต่อไป ถ้า ROV กลายเป็นเกมแนว Fighting แบบ Tekken Street Fighter พี่คิดว่าฮีโร่ตัวไหนสามารถเป็นฮีโร่ในแนวเกมนี้ได้บ้าง แบบปรับตัวกับเกมแนวนี้ได้ เกม Fighting เซตไปเลยที่ฮีโร่สไตล์ fighter ทั้งหลายได้หมดเลย ซึ่งตัวที่พี่คิดในหัวเป็นตัวแรกเลยก็คือฉีเว้ยฉีเนี่ยมีความคล้ายชุนลีอยู่นิดนึงนะก็คือสู้ได้แล้วก็แบบมีพลังฝ่ามือพลังลมปราณอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆชุนลีใน Street Fighter หรือเอมิลี่ก็อาจจะเป็นสไตล์ Tekken ไหมเหมือนนีน่าวิลเลียมแอนนาวิลเลียมเป็นผู้หญิงสวยที่ต่อสู้ได้นะฮีโร่ต่อสู้มือเปล่าอ่ะเข้า Street Fighter ได้หมดเลยหรือว่า Tekken ก็ได้หรือว่าถ้าเป็นฮีโร่ที่มีดาบมีโล่ก็ไปเซตเกม Soulcalibur ได้หมดเลยแล้วฮีโร่มีดาบเนี่ยของเราเยอะมากถูกไหมโอเมนเทนทาร่าอะไรแบบเนี้ยที่มีอาวุธอ่ะได้หมดถ้าเป็นมือเปล่าอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือซินเนสเซียน้องอ่ะน่ารักเหมาะสำหรับแบบ Street Fighter Tekken หรือ Dead or Alive ก็ได้มีความเซ็กซี่ คำถามข้อต่อไปถ้า ROV กลายเป็นแนว shooter เช่น Valorant Call of Duty พี่คิดว่าฮีโร่ตัวไหนที่เหมาะกับเกมนี้สามารถเป็นฮีโร่ในแนวเกมนี้ได้บ้างและปรับตัวกับแนวนี้ได้เกม shooter คืออะไรคือใช้ปืนดังนั้นฮีโร่ carry ทุกตัวได้หมดซึ่งสไตล์ที่น้องยกมาเป็น Valo หรือว่าเป็น Call of Duty เนี่ยการที่จะมาใช้ธนูยิงเนี่ยมันก็อาจจะ outdate ไปหน่อยพี่นึกถึงพวกฮีโร่ของฝั่ง human ที่เป็นสหพันธรัฐอิสระที่ใช้ปืนทั้งหลายกลุ่มเซตลุงมอเลนน่ะได้หมดเลยลุงมอเลนคาเฟนี่เซริก้า วิสดู mechanic หน่อยอะไรอย่างงี้นะหรือโทนก็ได้โทนก็ดูแบบฉลาดหรืออีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเอลซูเอลซูเนี่ยจากเกม Contra Return ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่ Garena เนี่ยหยิบขึ้นมาทำใหม่เนี่ยเอลซูก็กลายเป็นฮีโร่ที่อยู่ในเกม Contra Return ได้ด้วยเอลซูเนี่ยโคตรเหมาะเลยนะเป็น snipe ไงซึ่งวาโลเนี่ยแต่ละคนที่ใช้ปืนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างกันใช่ปะ snipe ได้หรือว่าแบบชนต่อหน้าอะไรเงี้ยไวโอก็ได้นะลืมไปได้ไงเนี่ยลูกรัก GM ถ้าสมมติ ROV ไป co-op กับวาโลหรือ Call of Duty จริงๆเนี่ยนะไอตัวที่จะไปก่อนคือไวโอเว้ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ย GM รักมากไม่ได้ถงไม่ได้ถาม FC เลยว่าแบบชอบตัวไหนเอาไวโอไปเข้าก่อนคำถามข้อต่อไปอันนี้ต่อจากข้อ 1 และข้อ 2 นะครับถ้าพี่ต้องสร้างฮีโร่ ROV 2 ตัวเซตแรกต้องเข้าไปอยู่ในเกม Fighting เซตที่ 2 ต้องเข้าไปอยู่ใน Shooter พี่จะทำยังไงออกแบบยังไงขอหน้าตานิสัย skill 2 ตัวของ ROV ที่จะเข้าไปในเกม Fighting เหมือนตอบไปแล้วนะตัวแรกก็คือน้องฉีตัวที่ 2 คือเอมิลี่ฉีเนี่ยเหมือนที่บอกว่า feeling เหมือน Street Fighter นิดนึงชุลีมีการใช้หมัดแต่ว่าฉีเนี่ยจะเตะน้อยใช่ไหมจะใช้หมัดกับลมปานเป็นหลักเอาไปสู้กับฮาโดเคนของริวเคนนะฮะออกไปการต่อสู้จริงๆก็สามารถใช้ในเกมได้เลยนะก็คือถ้า skill 1 skill 2 ulti เนี่ยใส่เข้าไปในเกมได้เลยแล้วในส่วนของหน้าตาก็ใช้อันเดิมแต่ว่าสามารถแบบโม skin ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเกมคือ fighting ที่ดังๆก็คือจะเป็น Tekken Tekken เนี่ยเป็นการต่อสู้แบบมือเปล่าจริงๆเลยไม่มีอาวุธใช่ไหมไม่ค่อยมีพลังอะไรมากดังนั้นก็เอมิลี่ไหมเหมือนที่บอกเอมิลี่เนี่ยค่อนข้างเหมาะใช้เท้าใช้มือแล้วถ้า ulti เนี่ย Tekken ใหม่ๆอ่ะมันจะมี combo ก็คือแบบเลือดแดงแล้วกด ulti ได้ตอนท้ายๆตอนเราใกล้ๆตายอ่ะอันนั้นก็แบบบึ้มเป็นเอมิลี่แบบผมสีส้มเลย เห็นไหมได้ไหมส่วน skill เนี่ยเหมือนที่บอกว่าสามารถเอาไป adaptation ใช้กับต่อสู้ได้เพราะว่า skill ในเกม Hero MOBA เนี่ยมันจะมีแค่ 2-3 skill อย่างเงี้ยแล้วในเกม Fighting อ่ะมันสามารถกดได้เป็น combo ดังนั้นอันเนี้ยถ้าเขาจะทำอ่ะเอาไป adapt ได้ต่อไปเป็นเกม shooter อย่างที่บอกว่า shooter เนี่ยมันเลือกได้เยอะอ่ะเพราะว่าฮีโร่ carry เราที่มันใช้ปืนอ่ะมันเยอะตัวแรกอ่ะเอลสุละกันเพราะว่าเป็น sniper ใช่ไหมเข้าไปอยู่ในวาโลอ่ะได้เลยเอลสุอ่ะเพราะว่ามันตรง type มากๆอย่างที่บอกนะในเซตของ appearance หน้าตาหรือว่า skill เนี่ยมันสามารถ adaptation จาก ROV เนี่ยเข้าไปเช่นของเอลสุก็เข้าไปซูมไงอยู่ข้างหลังซูมอย่างเดียวแล้วก็ถ้า ulti เนี่ยก็เอาไว้หลบเวลาที่ศัตรูเนี่ยเข้ามาจวนตัว feeling แบบ flicker นิดนึงอะไรอย่างงี้พี่ว่าคาเฟนี่หรือว่าไวโอก็น่าสนใจนะในการเข้าไปอยู่ในเกม shooting เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวที่น่ารักอันแรกก่อนเลยการที่จะเข้าไป co-op มันต้องสวยก่อนฮีโร่มันต้องดูดีก่อนเอาลุงมอเรนเข้าไปอย่างเงี้ยคนก็อาจจะแบบสนใจน้อยกว่าการเอาสาวสวยอย่างคาเฟนี่หรือว่าไวโอเข้าไปแล้ว skill เนี่ยปรับได้เองเลยเหมือนไวโอคาเฟนี่เนี่ยก็เป็น carry ก็จริงแต่ว่าจะเป็น carry คนละสายเหมือนคาเฟนี่ก็จะเป็น carry ปืนกลใช่ไหมส่วนไวโอก็จะเป็นเน้นยิงติด cri หลบได้มี agility เยอะกว่าหรือแม้แต่เซริก้าก็ได้นะแล้วเซริก้าเนี่ยเหมาะกับวาโลด้วยมันมีความเป็น mechanic ยิ่งพูดก็ยิ่งยาวอยู่นะเพราะว่ามันสามารถเอาไปเชื่อมโยงได้หลายแบบคำถามข้อต่อไปถ้าพี่เป็นคนคิดเนื้อเรื่องจักรวาลอาธนอทั้งหมดที่จะแก้เนื้อเรื่องที่มีอยู่แล้วหรือไม่แล้วถ้าต้องแก้พี่จะทำเนื้อเรื่องออกมายังไงให้ออกมาดีถ้าถามพี่พี่ไม่แก้เว้ยแต่พี่จะต่อยอดจากอันเดิมมาขึ้นมาอีกเพราะว่าเอาจริงๆเหมือนที่เราบ่นกันว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยอัปเดตอะถ้าย้อนกลับไปก่อนปี 2022 แล้วก็เนื้อเรื่องก่อนจากนั้นอ่ะเขามีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็พอปี 2020 ที่เซตลาเวลออกมาเนื้อเรื่องโคตรดีเลยนะเขาทำ ROV comic มีจักรวาลเสริมมีเมืองต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาดังนั้นถ้าพี่คิดจักรวาลอาร์นอพี่จะไม่แก้เว้ยแต่ว่าจะเพิ่มให้มันดีขึ้นแล้วพอฮีโร่มันเยอะมากๆอ่ะมันสามารถพอยไปที่จุดเล็กๆได้และคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้ถ้าพี่ต้องทำ ROV เป็นหนังโรงพี่จะทำยังไงถ้าเป็นผู้กำกับอยากจะเล่าเนื้อเรื่องส่วนไหนถ้าพี่มีทักษะในการเขียนเนื้อเรื่องต่อจากข้อที่แล้วเลยมันมี2สายเว้ยสายแรกก็คือเป็นเนื้อเรื่องคอหลักใหญ่ๆที่เราจะพูดถึงสงครามอาธานอร์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสงครามใหญ่มากเหมือนวอคาร์ชนกับ illumia ก็คือเป็นสงครามแบบระดับโลกของอาธานอร์แล้วก็ได้หรือแม้แต่การต่อยอดเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาหรือการชิงอำนาจกันระหว่างเมืองที่เป็นเมืองเล็กๆกว่านั้นก็ได้เช่นความวุ่นวายในเฮลิออสที่เกี่ยวกับมูราดยีนาแล้วก็อาเซนกาบีแจนหรือแม้แต่เรื่องราวของสภาเวทมนต์เซฟิล่าดาซี่ดีแรกที่ต้องต่อสู้กับเวทมนต์ฝั่งมืดของโลริออนอิกกี้ก็ได้เห็นไหมหรือแม้แต่โลริออนอิกกี้ที่อยู่ในไนเนสไปร่วมมือกับชาโดว์แฮนด์แล้วทำให้เกิดความวุ่นวายในคาเซลหรือสหพันธรัฐอิสระหรือจะเล่าเรื่องมังกรเจ้าขาวของน้องอาญาที่มีความเกี่ยวข้องกับเวด้าพลังเก่าแก่ที่เกี่ยวข้องกับโลกอาธานอร์หรืออาวุธของทีริที่ไปค้นเจอความลับของเวด้าก็ได้เห็นไหมอันนี้จะเป็นภาพใหญ่หรือถ้าเราไม่อยากเล่าภาพใหญ่ขนาดนั้นเราเล่าเป็นภาพย่อยๆก็ได้เช่นเป็นความสัมพันธ์ความสนุกสนานหรือว่าเรื่องดราม่าและความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเฮเลนกับเพนาอันนี้ที่เราเห็นกันก็เล่าได้ feeling เหมือนอาร์เครนของ League of Legends นะทุกคนเขาจะจับเรื่องของจิงส์แล้วก็ความสัมพันธ์ของจิงส์มาเล่าโดยที่ไม่ได้พูดภาพใหญ่มากอันนี้ก็ได้นะหรือแม้แต่ความสัมพันธ์อย่างอื่นเช่นการชิงบัลลังก์ของโรเซนเบิร์กที่เกี่ยวกับแอสทริดแล้วก็มีฟลอเรนติโนไปเกี่ยวหรือความสัมพันธ์ของ Light Follower ที่สนุกสนานเกิดการผจญภัยหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ของกลุ่มฮีโร่คอหลักอย่างไวโอบัสอาร์เลนไบรท์อันนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาพวกนี้เนี่ยไปล้อกับ comic ในการทำเนื้อเรื่องต่อเห็นไหมมันเยอะมากทุกคนง่ายๆเหมือนพวกภารกิจฤดูกาลอ่ะจะเป็นการโฟกัสความสัมพันธ์เล็กๆทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวละครแล้วก็อินกับตัวละครเฉพาะเจาะจงมากขึ้นจะเห็นได้ว่าถ้าให้พี่ทำ ROV เป็นหนังโรงเหมือนที่บอกเลยมันโฟกัสได้เยอะมากเลยเว้ยว่าจะเป็นการโฟกัสเนื้อเรื่องหลักจริงๆหรือแม้แต่ความสัมพันธ์เล็กๆใครชอบแอคชั่นก็ไปแบบสงครามเลยแต่ถ้าใครชอบดราม่าชอบความสัมพันธ์ชอบ feel good ก็มาความสัมพันธ์ย่อยๆของตัวละครที่มีความเกี่ยวเนื่องกันก็ได้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A rov part นี้คลิปนี้พี่ตอบคำถามสนุกมากแล้วก็เป็นคำถามที่ใหม่ๆน่าสนใจถ้าใครมีคำถามก็ถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะพี่ก็จะตอบให้แต่บอกก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นยังไงคอยติดตามสวัสดีครับ